ประเด็นเรื่องไฟเซอร์อันนี้ร้อนจริงๆเพราะบุคลากรทางการแพทย์เป็นจำนวนมาก ต่างออกมาแสดงออก ทั้งในนามตัวบุคคลทั้งในนามของอะไรล่ะ องค์กร
ค่ะ
นี่ก็มีเหมือนกัน ประเด็นที่เรานำเสนอไปเมื่อวานเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะ
คือกฎเกณฑ์ขึ้นมาดูอีกทีหนึ่งขอทบทวนสักหน่อยสิวัคซีนไฟเซอร์เนี่ยจะกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เนี่ยเขาจัดสรรยังไงน้องไบรท์
อ้าวเขาแบ่งออกเป็นกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือกลุ่มบุคลากรด่านหน้ากลุ่มนี้
คือ
700,000 โดส
ทั้งหมดนี้ภาพใหญ่ก็คือให้เฉพาะเป็นเข็มกระตุ้น
ค่ะ
ไม่ให้เริ่มเข็มหนึ่ง
ค่ะ
คือประมาณว่า หมอพยาบาลด่านหน้าที่ยังไม่เคยฉีดวัคซีนมาเลย ไม่ได้
ไม่ได้เพราะว่าเขาไม่มีเริ่มเข็มหนึ่ง
ให้เฉพาะเข็มกระตุ้น
ใช่ค่ะ
นะฮะและคนที่ได้เข็มกระตุ้นเนี่ยจะมีเฉพาะ ผู้ปฏิบัติงานแผนกผู้ป่วยโควิดซึ่งประกอบด้วยจุดๆๆๆเห็นหน้าจอ
ค่ะ
และ ฉีดซิโนแวคมาแล้ว2เข็ม
อย่างน้อย4 สัปดาห์
ท่านผู้ชมนึกออกคือบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเหล่านี้ในหน่วยงานเหล่านี้เท่านั้น
ค่ะ
และต้องฉีดซิโนแวคมาแล้ว2เข็ม ถูกไหมน้องไว้
ค่ะ
ถึงจะมีสิทธิ์นะฮะ และกลุ่มนี้เนี่ยแปลว่ายังต้องไม่ได้รับแอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้นเข็ม3ด้วย
คือถ้าใครได้แอสตราเซเนกาเป็นเข็มกระตุ้นเข็ม3ไปแล้วไฟเซอร์ก็จะไม่ได้นะคะ
เพราะฉะนั้นตัวอย่างของบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าที่จะไม่ได้ไฟเซอร์เนี่ยน้องไว้ กรณีที่1รับแอสตรามาแล้ว2เข็ม อันนี้จะไม่ได้
ค่ะ
กรณีที่2
รับแอสตราเป็นเข็มกระตุ้นเข็มที่3แล้ว
ก็จะไม่ได้อีกกรณีที่3
ค่ะ รับซิโนแวค1เข็มแล้วก็แอสตราเซเนกา1เข็ม
ก็จะไม่ได้
ค่ะ
กรณีที่4
เพิ่งจะฉีดไปเข็มเดียวนะคะคือรับซิโนแวคหรือรับแอสตราเซเนกามา1เข็ม
นี่ฮะหรือ
ได้รับการฉีดวัคซีนอื่นๆแล้ว
นี่เป็นมติเมื่อ30กรกฎาคมที่ผ่านมา เมื่อวานนี้นักข่าวไปถามประธานหรือผู้รับผิดชอบเรื่องการจัดสรรวัคซีนไฟเซอร์ล็อตบริจาคนี้ใช่ไหมน้องไบร์ท
คุณหมอสุระวิเศษศักดิ์ค่ะซึ่งท่านเป็นรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะคะ
ท่านว่ายังไงกัน
คือท่านบอกว่าการจัดสรรให้บุคลากรด่านหน้าเพื่อที่จะฉีดกระตุ้นเป็นเข็มที่3 700,000 โดสเนี่ยค่ะกรณีที่บุคลากรทางการแพทย์ฉีดแอสตราเซเนกาเป็นเข็ม3ไปแล้วตัวเลขเนี่ยจะอยู่ที่กรมควบคุมโรคค่ะที่ไปสำรวจโรงพยาบาลแต่ละแห่ง
อ๋อไอ้ที่กำหนด 700,000 เพราะว่าตัวเลขจากกรมควบคุมโรคยังไม่เข้ามา
ใช่ใช่ค่ะ
ก็แล้วก้อนกลมๆ 700,000 เอาไว้ก่อน
ใช่ค่ะคือ
ถึงเวลามันจะมีเหลือ
ใช่คือพอได้ยอดชัดเจนแล้วส่วนต่างจากที่บุคลากรที่ฉีดแอสตราเป็นเข็ม3ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวคงจะรวบมาอีกทีนะคะ
ก็จะมาถูกตัดออกไป
ใช่
แล้วจะเหลือส่วนต่างใช่ไหม
ใช่ค่ะ
คือ 700,000 คงจะไม่หมดอะถ้าดูอย่างนี้
ค่ะแล้วก็จะเกลี่ยต่อนะคะถ้าเกิดว่า 700,000 ใช้ไม่หมดเนี่ยก็จะเกลี่ยไปให้ในส่วนอื่นๆเพิ่มเติม
ประเด็นต่อมานะครับผู้ชมครับก็คือ ประเด็นที่ ท่านปลัดกระทรวงใช่ไหม มีการประชุม EOC เนี่ย ถูกไหมฮะน้องไบร์ท
ค่ะ
เห็นว่ายังมีกลุ่มเสี่ยงที่ต้องดูแล แม้จะไม่อยู่ด่านหน้าโดยตรง
อย่างเช่นบุคลากรทางการแพทย์ที่ไม่ได้อยู่ด่านหน้าแต่มีความเสี่ยงอย่างนี้ค่ะก็อาจจะเอาอันที่เหลือที่เป็นส่วนต่าง 700,000 โดสนี่แหละมาเกลี่ยให้นะคะ
แต่ทั้งหมดนี้ยืนยันว่าจะเป็นไปตามหลักเกณฑ์กรอบใหญ่ที่เราบอกไปก็คือ 700,000 บุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าเป็นกรอบเอาไว้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเท่าไหร่นะเป็นก้อนๆอ่ะ
ค่ะ
645,000 จะเป็นกลุ่มเสี่ยง
ใช่ ใช่ค่ะ
นะฮะ 5,000 จะเป็นเอาไปไว้วิจัย อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ 150,000 สำหรับคนที่จะเดินทางไปต่างประเทศอย่างชาวต่างชาติใช่ไหมคะ
ดูกันต่อไปอีกเนี่ยนะ นักข่าวก็ถามทางท่านรองปลัดว่า บางคนที่เป็นบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้ายังไม่ได้ฉีดวัคซีน จะมีหวังได้ไฟเซอร์เป็นเข็มหนึ่งหรือเปล่าคือกฎเกณฑ์ที่ออกมาเนี่ยจะไม่ได้ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
คุณหมอสุระบอกว่ายังไง
คือบอกว่าถ้าดูตามกลุ่มเป้าหมายเนี่ยค่ะเวลาที่จัดแล้วเนี่ยเหลือก็จะเกลี่ยในกลุ่มถ้าไม่พอจริงๆก็คือรอรอบถัดไปถ้าบุคลากรคนนั้นๆเนี่ยมีความจำเป็นที่จะต้องได้ไฟเซอร์จริงๆเขาจะพิจารณาเป็นราย
พิจารณาเป็นรายๆไป
ๆอย่างเช่นบางคนแพ้วัคซีนที่เรามีอยู่ทั้งหมดเลยเขาไม่สามารถฉีดวัคซีนที่มีองค์ประกอบบางอย่างได้ในวัคซีนที่เราฉีดอยู่เขาก็ต้องรอวัคซีนตัวอื่นๆอย่างพอไฟเซอร์เข้ามาก็อาจจะต้องพิจารณาเป็นรายๆไป
เป็นรายๆ
ค่ะ
อันนี้สำคัญคือก็แปลว่าต้องแพ้หรือรับตัวอื่นไม่ได้ถูกไหมน้องไบร์ท
ค่ะ
ขณะเดียวกันคนที่ตั้งใจรอไฟเซอร์ตัวเดียว
อันนี้คงจะดูยากหน่อยนะคะคุณหมอสุระบอกคือจะต้องพิจารณาตามเหตุผลถ้า
อาจจะให้กลุ่มที่เป็นเบต้าระบาด
ค่ะค่ะใช่อย่างเช่นในพื้นที่ที่มีสายพันธุ์เบต้าหรือสายพันธุ์แอฟริกาใต้ทางภาคใต้อย่างเงี้ยค่ะถ้าต้องการจะฉีดไฟเซอร์เพื่อกระตุ้นภูมิก็อาจจะพิจารณาให้